ผม armor หลุดนะครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องตื่นเต้นครับ ไม่ต้องรีบครับผมใจเย็นครับผมอยากให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันครับอยากให้ทุกคนได้มาแข่งขันกันนะครับ คู่นี้นะครับระหว่างน้องคูเปอร์กับน้องไอเดียนะครับยังอยู่ที่ลูกที่หนึ่งนะครับ ฟังสัญญาณ Ready Set three two one go shoot โอเคนะครับลงสู่สนามไปแล้วนะครับเป็นการปะทะกันของฟินิกซ์นั่นเองต่างกันที่สียังเห็นได้ชัดแล้วตอนนี้ปลดปล่อย armor ออกมาแล้วจะเป็นผลดีหรือผลเสียของใครกันแน่จับตาดูให้ดีนะครับผมระหว่างนกฟินิกซ์ของน้องไอเดียกับของน้องคูเปอร์ใครจะอยู่ใครจะไปและตอนนี้ ให้เป็นลูกสีเขียวนะครับ หนึ่งแต้มนะครับผมน้อง ไอเดียนะครับ นิดเดียวนะครับเชื่อเฉือนกันอย่างมากๆนะครับผมเดี๋ยวเป็นลูกที่สองเตรียมพร้อม เอาใจช่วยทั้งสองท่านนะครับทั้งน้องไอเดียและน้องคูเปอร์นะครับผม ลูกที่สองพร้อมนะครับ ระหว่าง สปิงกัสนะครับกับ ฟาสเนีย Ready set three two one go shoot อันนี้นะครับผมชนขอบโดนมือหรือเปล่าครับ
ไม่โดนนะ
ชนขอบนะครับแล้วก็ออกไปนะครับแต่ออกไประเบิดข้างนอกนะครับแต่ก็สองคะแนนเท่ากันนะครับตอนนี้ซึ่งกลายเป็นทางด้านของน้องไอเดียนะครับผม เพราะว่าอันนี้มัน มาขอบนะครับสไลด์แล้วก็ ออก
ชนะแล้วเหรอ
นับที่นับออกเป็นสองแต่มันไประเบิดข้างนอกนะครับ
ออกกับระเบิดเท่ากัน
ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าคะแนนมันเท่ากันนะครับออกกับระเบิดมันสองคะแนนเท่ากัน เป็นน้องไอเดียนะครับ